สวัสดีครับได้เวลาความซ่าของผมโดจิ๊กโก๋ยามดึกแล้วนะฮะเราจะเจอกันเป็นประจำทุกคืนวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะครับ 3 ทุ่มเป็นต้นไปแบบสั้นบ้างยาวบ้างแล้วก็แห้งบ้างสดบ้างผ่านทาง YouTube ของ Smile Radio และก็ Facebook ของ Smile Radio รวมไปถึง Facebook ของจิ๊กโก๋ยามดึกนะครับแล้วก็มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังแบบเพลินๆนะครับใครที่ติดตามอยู่มีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถส่งข้อความความคิดเห็นของคุณเข้ามาได้ผ่านทางช่องทางที่คุณติดตามกันอยู่นะครับเราจะได้รับทราบด้วยนะฮะแล้วก็ฝากกันช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับวันนี้มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังนะครับในช่วงการเข้าสู่2เดือนสุดท้ายของปี 2567 กันแล้วนะครับแล้วก็แน่นอนฮะพอเริ่มต้นเดือนใหม่ก็มีข่าวใหม่ๆนะครับมาบอกกล่าวกัน คือต้องบอกงี้ หลายคนอาจจะได้ยินเรื่องราวกระแสว่าจะมีคอนเสิร์ต 30 ปีเบเกอรี่นะครับคือเบเกอรี่เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2537 นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ดำเนินกิจการมาแล้วก็มีศิลปินมีงานออกมาเยอะแยะมากมายนะครับเรียกว่าเป็น Sound of Bakery นะฮะแต่ว่าช่วงหลังๆก็แน่นอนครับถึงแม้ว่าบริษัทเบเกอรี่อาจจะไม่ได้มีอยู่นะฮะแต่ว่าผลงานของเขาก็ยังคงมีมาจนถึงทุกวันนี้หลายคนยังคงประทับใจนะครับแล้วก็คุณนพพรชำนิเองเนี่ยก็ได้มีคอนเสิร์ตนะครับเพื่อที่จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ 30 ปีเบเกอรี่นะครับไปจัดที่ เชียงใหม่ที่โคราชและเดี๋ยวเนี่ยฮะเดือนนี้ก็จะจัดที่สวนนงนุชพัทยาด้วยแต่วันนี้เนี่ย เราเห็นหลายๆคนที่เกี่ยวข้องกับเบเกอรี่มิวสิกนะครับไม่ว่าจะเป็นศิลปินเอ่ยหรือว่าคนที่เคยทำงานในเบเกอรี่มิวสิกเนี่ยนะฮะ ออกมาโพสต์นะครับเป็นภาพโปสเตอร์ภาพนี้แหละฮะนี่ฮะ ก็แน่นอนนะชัดเจนนะครับว่าเดี๋ยวเขาจะมีการเฉลิมฉลอง 30 ปีเบเกอรี่ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเอาแบบตรงเป๊ะๆเลยเนี่ยก็คือปีนี้ 2567 นะครับแต่ว่า ในช่วง 2 เดือนนี้คงไม่น่าทันนะฮะก็น่าจะเป็นปีหน้าแหละนะฮะก็อาจจะมีการ ปล่อย teaser ออกมาก่อนนะครับเป็นโปสเตอร์แผ่นนี้ว่าจะมีงานเฉลิมฉลอง 30 ปีเบเกอรี่นะฮะตามที่ผมทราบมาก็น่าจะเกิดขึ้นในช่วงปีหน้าแหละครับใครที่เป็นแฟนเบเกอรี่ก็ ต้องติดตามให้ดีๆก็แล้วกันนะฮะแต่เพียงแค่เห็นโปสเตอร์อันนี้เปิดออกมาเนี่ยผมเชื่อว่าเราก็ยิ้มกันแล้วเราก็คงจะรู้สึกว่าแหมน่าจะได้กลับไปฟังผลงานของเบเกอรี่ไปเจอศิลปินของเบเกอรี่ที่เราชื่นชอบกันนะครับนี่ถือว่าเป็นข่าวดีข่าวหนึ่งในการเริ่มต้นเดือนใหม่กันเลยนะครับอ่ะมาถึงอีกหนึ่งเรื่อง อันนี้เป็นเรื่องของวง Big Ass นะครับเกี่ยวกับสมาชิก2คนในวง Big Ass ละกันนะฮะเรื่องแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับพี่หมู Big Ass นะครับซึ่งก็เป็นมือกีตาร์นั่นเองนอกจากพี่หมูเราจะเห็นแก perform บนเวทีแล้วอ่ะจริงๆนะฮะแกยังเป็นคนเขียนเพลงแกยังเป็นคนแต่งเพลงนะครับไม่ว่าจะเป็นงานของ Big Ass เองหรือว่าศิลปินคนอื่นแล้วก็รวมไปถึงงานหนังงานละครอะไรเงี้ยพี่หมูแกก็เคยได้เรียกว่าโชว์ฝีมือไว้เยอะแยะมากมายทีเดียวแต่ถ้าใครเป็นแบบนักดนตรี เห็นพี่หมูบนเวทีเนี่ยก็จะเห็นว่าพี่หมูแกใช้กีตาร์มาหลากหลายนะใช้Paul Smith อย่างเงี้ยใช้ Gibson นะครับแต่ตัวที่แกใช้บ่อยๆนะช่วงนี้หลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยกับ กีตาร์ตัวสีขาวแล้วก็เป็นทรงแบบ Explorer ของ Gibson นั่นเองนะฮะอันนี้จะถือว่าเป็นภาพที่หลายๆคนได้เห็นพี่หมู สะพายกีตาร์นะฮะในรุ่นแบบ Explorer เป็นประจำ และก็นี่ฮะล่าสุด มีกีตาร์ทรง Explorer All Black นะฮะเป็นหมู Big Ass Signature เลยทีเดียวที่ตอนนี้เนี่ยเขาเปิดให้ Pre-order แล้วคือพี่หมูเองเนี่ยก็น่าจะไปร่วมกับ ผมไม่แน่ใจนะอาจจะเป็น Music Arms หรือเปล่านะฮะเพราะว่าเนี่ยจริงๆแล้วข่าวเนี้ยมันออกมาจาก Music Arms นะครับที่เขาจะรับ Pre-order นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เอาเป็นว่า พี่หมู Big Ass เนี่ย เขาจะมีกีตาร์ทรงแบบ Explorer All Black ออกมานะครับ ในราคาที่ผมเชื่อว่าหลายคนจับต้องได้เลยนะครับราคานี่คือ 18,900 นะครับซึ่งตอนนี้เขา ให้ Pre-order แล้วนะฮะแล้วก็ยังแถมกระเป๋า soft case มูลค่า 2,000 บาทด้วยนะฮะ อันนี้ถือว่า เราได้เห็น กิจกรรมใหม่ๆของพี่ หมู Big Ass เขานะฮะเราอาจจะเคยเห็นเขาเล่นดนตรีอาจจะ เคยเห็นเขาทาง YouTube พูดถึงการเล่นกีตาร์เรื่องเกี่ยวกับกีตาร์เรื่องเกี่ยวกับการบันทึกเสียง แต่นี่ก็ถือว่าเป็นมือกีตาร์คนหนึ่งที่ผมว่าสมควรแล้วล่ะ ที่เขาจะมีกีตาร์แบบ signature ของเขานะครับ เพราะนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งหมู Big Ass Signature นะฮะ ในกีตาร์ทรง Explorer All Black นั่นเองนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ผ่านทาง www.musicarms.net นะครับ หรือว่าผ่านทาง Line @musicarms นะครับ arms นี่ ARMS นะฮะ หรือว่าโทรไปที่ 0823313830 ก็ได้ นี่ก็ถือว่าเป็น เรื่องราวเกี่ยวกับพี่หมู Big Ass นะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับพี่เจ๋งแหละ พี่เจ๋ง Big Ass เนี่ย คือ หลายคนคงเห็นแหละ แกเคยถูกนำมาเปรียบเทียบกับ หลายๆคนที่ อาจจะ อยู่ใน โลกของบันเทิง โลกของ คนที่มีชื่อเสียง ถ้าจำกันได้นะฮะพี่เจ๋ง Big Ass เนี่ยเคยถูกเปรียบเทียบกับพระเอกภาพยนตร์เรื่อง Gladiator คงจะจำกันได้นะฮะด้วยความที่พี่เจ๋งเองมีหนวดมีเครานะฮะหน้าตาแกก็อาจจะดูเข้มๆนะฮะก็เคยถูกไปเปรียบเทียบอันนั้นก็ถือว่าคล้ายนะก็ถือว่าคล้าย แต่อันที่ถูกไปเปรียบเทียบแล้วผมว่าไม่ค่อยคล้ายเท่าไหร่เนี่ยคือที่ไปถูกเปรียบเทียบกับวูล์ฟเวอรีนอะไรนั่นน่ะผมว่าไม่ค่อยคล้าย แต่ล่าสุดนี่ ถูกเปรียบเทียบกับ คนที่เป็นข่าวว่าจะมาคุมแมนยูนะฮะนั่นก็คือรูเบน อโมริมนั่นเอง ผมว่าตั้งแต่เปรียบเทียบมานะ อันเนี้ยเหมือนสุด คล้ายสุดอะคือถ้ามองเผินๆนี่ก็ใช่ว่ะ พี่เจ๋ง Big Ass แน่ๆเลยนะฮะ รูเบน อโมริมฮะก็ถือว่ามีข่าวนะว่าจะไปคุมแมนยูนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปเขาเอามาเปรียบเทียบกับพี่เจ๋ง Big Ass นะครับว่าหน้าตา คล้ายกันมากๆจนกระทั่งมีการแซวกันว่าพี่เจ๋งจะหยุดร้องเพลงแล้วนะครับแล้วจะไปคุมแมนยูอะไรขนาดนั้นก็มีเหมือนกันจนกระทั่งก็เหมือนกับเล่นๆกันนะ แล้วก็แกก็ต้องออกมาแบบ บอกว่า ไม่ได้ไปคุมแมนยูคือเล่นต่อซึ่งก็น่ารักดีอ่ะนะครับแต่ถ้าว่ากันตามตรงก็คือมีการเปรียบเทียบกันนะฮะว่าพี่เจ๋งกับอโมริมนะฮะคล้ายกันมากจริงๆอันนี้ถือว่าเป็นคนหนึ่งนะที่ผมว่าคล้ายมากๆอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสองคนใน Big Ass นะครับเอามาถึง เรื่องเกี่ยวกับดนตรีแล้วก็เลยอยากหยิบยกอีกหนึ่งเรื่องมาพูดถึงเพราะว่าเพิ่งจะเห็นนะว่าเขาจะมี festival อันหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงต้นปีหน้า และผมเชื่อว่าอันนี้น่าจะเป็น Festival ใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นนะ เขาใช้ชื่อว่า Kid Festival นะฮะ คิดเลยนะ คิดเลย คิดเลยนะฮะไม่ใช่คิดที่แปลว่าเด็กนะ คิดเลย Kid Festival นะครับ อันนี้เนี่ยเขาจะรวมแบบขาร็อกเอาไว้เยอะแยะมากมายนะ ไม่ว่าจะเป็นโลโซอัมพลลำพูน หินเหล็กไฟโมเดิร์นด็อก และก็ออนารี ซึ่งจะจัดขึ้นวันที่ 11 มกราคม ปีหน้าที่ Thunder Dome เมืองทองธานีนั่นเองนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเขา เริ่ม Early Bird แล้วนะฮะ วันนี้เป็นวันแรกในการ เปิดให้ Early Bird นะครับ แล้วก็จะ Early Bird ไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับ แล้วก็ขายจริงอีกทีหนึ่งก็คือวันที่ 16 พฤศจิกายนเลยทีเดียวนะครับ Early Bird นะฮะเขาจะมีบัตรนั่งด้านหน้านะฮะราคา 2,500 บาท จากราคาปกติ 3,000 บาท แล้วก็มีบัตรนั่งด้านหลัง Early Bird นี่ 2,000 บาทนะครับ ราคาปกติ 2,500 บาท แล้วก็มีบัตรยืน Early Bird 1,500 ราคาปกติคือ 2,000 บาทนะครับ เพราะนั้นใครที่สนใจนะครับ แล้วก็ รู้สึกได้ว่าแม่อยากไปสัมผัสกับ ตำนานร็อกที่ได้เอ่ยไปทั้งหมดนะฮะ ก็สามารถที่จะไปหาซื้อกันได้ อย่างที่ผมบอกนะฮะ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 15 พฤศจิกายนเนี่ยเป็น Early Bird แล้วก็ราคาเต็มนี่จะเป็นวันที่ 16 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ ก็สามารถที่จะหาซื้อบัตรได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์นะฮะ อ่ะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่อยากจะนำมาบอกกล่าวกันนะครับ ส่วน เรื่องสุดท้ายในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นในวันเสาร์และอาทิตย์นี้แล้วล่ะนะครับ ก็เลยอยากจะนำมาบอกกล่าวกับทุกๆคนนะครับ อันเนื่องมาจากว่าวันเสาร์อาทิตย์นี้ที่สยามสแควร์นะครับ จะมีงานชื่อว่าสยามสแควร์ Walking Street for All นะฮะ ก็ถือว่าทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ เขาร่วมกับพันธมิตรจิตอาสาเพื่อคนพิเศษ มูลนิธิ Five for All นะครับ แล้วก็สภาสังคมสงเคราะห์นะครับ เขาจัดงานสยามสแควร์ Walking Street for All ขึ้นนะครับ ซึ่ง วันที่ 2 และ 3 พฤศจิกายนนี้นะครับ เพื่อที่จะร่วมสร้างสังคมที่เท่าเทียมด้วยการเปิดโอกาสให้คนพิการเนี่ยได้แสดงศักยภาพและก็ความสามารถผ่านโชว์รูปแบบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเดินแบบร้องเพลงเล่นดนตรีเต้นนะฮะรวมไปถึงสนับสนุนผลิตภัณฑ์จากผู้พิการที่จะนำเอาอาหารเครื่องดื่มหรือว่าสินค้า handmade เนี่ยนะครับ แล้วก็งาน craft งาน art นะครับมาโชว์กัน ก็งานเนี่ย มีทั้ง 2 วันนะครับ ตั้งแต่ 11 โมงเช้าไปจนถึง 2 ทุ่มนะครับ ซึ่งในช่วงเย็นของแต่ละวันเนี่ยก็จะแบบมีแฟชั่นโชว์นะครับ มีการเรียนรู้แล้วก็เข้าใจในภาษามือแบบง่ายๆ 6 หมวด ไม่ว่าจะเป็นการทักทาย การให้คำชม การเดินทาง การจับ การทำอาหาร การถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ยังมีกิจกรรมวาดรูปสุดน่ารักนะครับ โดยศิลปินคนหูหนวกที่คุณจะได้รับภาพนะครับภายใน 5 นาที แล้วก็ยังจะมีสินค้าฝีมือคนพิเศษด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มีการแข่งขันกีฬาใจกลางสยาม มี Random Dance ด้วย อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ใจกลางสยามสแควร์เลยทีเดียว เราก็เลยนำมาบอกกล่าวกับทุกๆคนให้ได้ทราบกันนะครับ เผื่อเสาร์อาทิตย์นี้คุณไปเดินสยามกัน ก็อาจจะได้พบกับงานนี้ด้วยนะฮะ เอาละ นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่นำมาฝากกันใน วันนี้นะครับ ปิดท้าย ด้วยเรื่องฟุตบอลก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าพรีเมียร์ลีกก็แน่นอนฮะ มีเตะกันนะครับในสัปดาห์นี้ โดยที่ คู่แรกเลยเนี่ยทุ่มครึ่งของวันเสาร์นะฮะนิวคาสเซิลเจอกับอาร์เซนอลนะครับ แล้วก็4ทุ่มบอร์นมัธเจอกับแมนซิ อิปสวิชทาวน์เจอกับเลสเตอร์ ลิเวอร์พูลเจอกับไบรตันโอ้นี่ถือว่าเป็นแมตช์ที่2นะฮะหลังจากที่ลิเวอร์พูลชนะไบรตันในคาราบาวคัพมา ก็ พรุ่งนี้วันเสาร์ลิเวอร์พูลกลับมาเตะในแอนฟิลด์ก็รับการมาเยือนของไบรตันนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับเวสต์แฮมนะครับ แล้วก็เซาท์แฮมป์ตันพบกับ เอเวอร์ตันนะครับ อันนี้เป็นคืนวันเสาร์ แล้วก็มีคู่ดึกอีกหนึ่งคู่ตอนเที่ยงคืนครึ่ง นั่นก็คือวูฟเจอกับคริสตัลพาเลซนะฮะ ส่วนวันอาทิตย์ตอน3ทุ่มสเปอร์เจอแอสตันวิลล่านะครับ แล้วก็5ทุ่มครึ่งถือว่าเป็นคู่ใหญ่เลยนะแมนยูกับเชลซีพบกันนะครับ อันนี้ก็เป็น ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะที่จะแข่งขันนะฮะ และก็อีกคู่หนึ่งที่จะแข่งแต่ว่านี้เป็น Monday Night นะครับนั่นก็คือฟูลแลมกับเบรนท์ฟอร์ดนั่นเองนะฮะและนั่นคือทั้งหมดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงสัปดาห์ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ เอาละครับ วันนี้ผมหมดแล้วนะครับ พรุ่งนี้เราค่อยกลับมาพรุ่งนี้ไม่มาเสาร์อาทิตย์ไม่มาฮะเสาร์อาทิตย์ไม่มานะครับ ก็กลับมาจะเจอกันวันจันทร์นะครับ ผ่านทาง YouTube ของ Smile Radio Facebook ของ Smile Radio แล้วก็ Facebook ของจิ๊กโก๋ยามดึกนะครับ สุดสัปดาห์นี้ใครที่ไปพักผ่อนไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้มีความสุขก็แล้วกันนะครับ แล้วพบกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ